หนึ่งสองสาม พริกกี่ช้อนครับจังหวะนี้
พริกครับพริกครับ
พริกพริก
อู้อู้
พริก พริกห้าช้อนอยากจะแดกได้ไหมครับ
ห้าช้อน หนึ่งช้อนครับ สองช้อนครับสามช้อนครับ สี่ช้อนครับ
ได้
ช้อนสุดท้ายครับ
ได้ ได้ได้เล่นครับทุกคนได้เล่นครับ
ห้าครับอ่า เฮียของแม่ตุ๋นมันโคตรเฮียไอ้สัส
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ทางช่องรุ่งอีกแล้ว ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วย เชิญรับชมคลิปให้สนุกนะจ๊ะ
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนรับเข้าสู่ช่องรุ่งอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเรามีเกมดีๆมาแข่งกับไอตูนหูกลางนะครับก็ เป็นเกมแข่งกินก๋วยเตี๋ยวเรายังไม่กินธรรมดานะครับเราจะกินด้วยการจับฉลากเสี่ยงดวงปรุงรสก๋วยเตี๋ยวนะครับว่าสมมุติเราจะใส่พริก เราก็จะมาหมุนสปินนะฮะว่าจะได้กี่ช้อนกี่ช้อนเนาะสปินเรามีกี่ถึงกี่ช้อนถึงเจ็ด
เจ็ด
เออถึงเจ็ดนะฮะหนึ่งถึงเจ็ดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่ารสชาติของใครจะกินได้กินไม่ได้นะฮะเราก็ตอนนี้เราซื้อก๋วยเตี๋ยวของร้านยายนอมนะฮะ
ไม่ได้จ่ายเลย
<laughs> ร้านยายนอมขายดีเลยพรุ่งนี้หลังจากคลิปนี้ออกไปมาก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ
รุ่งอีกแล้ว
อ่ะโอเคงับก่อนแรกเราต้องมาแกะก๋วยเตี๋ยวแม่ตูนไหมแกะ
ครับ
ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งนะฮะน้องๆอย่าลืมระหว่างดูไปตอนนี้ก็กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับก็น้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้ากล้องไม่ดียังไงคนถ่ายไม่ดียังไงดูหน้ากล้องด้วยดูหน้าคนถ่ายดิส่องหน้าคนถ่ายดิมึงส่องหน้าตัวเองดิ <laughs> ส่องครับมา ใครเริ่มก่อน ชิ้นต่อไปเอาอะไรดี
คนชุบครับต่อไปเอาพริกก่อน
เอาพริกก่อนใช่ไหมเอออย่างแรกการกินก๋วยเตี๋ยวเราต้องปรุงพริกก่อนมา
เอาพริกก่อนนะ
ไปให้ชุบว่าใครจะได้ใครจะได้หมุนก่อน
คน
ฮึบ
ชุบ
กูหมุนก่อน เฮ้ยมึงหมุนก่อนเออคนแพ้หมุนก่อนดิ
ผมครับผม
กล้องตามดูนะ
มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆหนึ่งสองสาม
เอาอะไร
พริกกี่ช้อนครับจังหวะนี้
พริกครับพริกครับ
พริกพริก
อู้อู้
พริก พริกห้าช้อนอยากจะแดกได้ไหมครับผมทุกคน
ห้าช้อน พริกห้าช้อนมากล้องมาดู
แม่ขอละวันนี้
จะใส่ให้เองนะฮะ ห้าช้อนนะครับน้องๆมากล้อง
สักทีกันใส่
ไอ้เหี้ยกล้องกูเรียกมึงนานแล้ว หนึ่งช้อนครับ
วิ
หนึ่งช้อนครับ
โอ้
สองช้อนครับ
ครึ่งช้อนพอนะ
สามช้อนครับ สี่ช้อนครับ
ได้
ช้อนสุดท้ายครับ
ได้ ได้ได้เล่นครับทุกคนได้เล่นครับ
ห้าครับอ่าคนคนเลยคนเลยมาดูการคนกันมาดูคนหน่อยมาดูคนหน่อย
คุเลคุเลคุเล
เออ
โอ้
โคตรเยอะไอ้เหี้ย
คือ
ถ่ายไปกูก็ต้องบอกตากล้องไป มาต่อไปของผมนะฮะ มาคอยใส่กูดิ พริกนะฮะต่อไปของผมนะฮะ
ของคุณรุ่งนะครับผม
กดเลย กดเลย
คุณรุ่งนะครับจะได้พริกกี่ช้อนครับสิบช้อนไปเลย
เท่าไหร่ อู้ อู้
สี่ช้อนได้ครับของคุณรุ่งครับเล่นผมก่อนครับเล่นผมก่อนครับ
ไอ้เหี้ยสี่ช้อน
ผมห้าช้อน สี่ช้อนใช่ไหมครับ
มา
นี่ครับช้อน
โอ้ยเหี้ย
สองช้อนครับ
มึงใส่เยอะเกิน หนึ่งช้อนแล้วครับ
สองครับสองของพี่ขอตาล
โอ้ น้องๆอย่าทำตามเป็นเด็ดขาดนะฮะเออ
สามครับ
เหี้ย
สี่ช้อนครับ
สี่ ได้น้อยกว่าตัวนิดนึง เออ ต่อไปอะไรดีพริกผ่านไปแล้ว
น้ำตาล
น้ำตาลต่อไปน้ำตาลนะฮะต่อไปน้ำตาล
น้ำตาลนะน้ำตาล
หวานแดกแน่นอน
มาเอาชุบใครอะไรก่อน
ราชูชุบชูชูชุบ
โอ้ มาครับ น้ำตาลครับผมน้ำตาล
เจ็ดช้อนไปเลยครับ
น้ำตาลน้ำตาลสองช้อนเฮียกูได้สองช้อนมัน มันจะเข้ากันตรงไหนวะตูน พริกสี่ช้อนน้ำตาลสองช้อนตาลสองช้อน เฮ้ยพูดพูดหน่อยดิน้ำตาลน่ะ โอ้ตวงทำไม ใส่ถั่ว
หนึ่งครับ
หนึ่ง
สองครับ
โอ้โหเฮียกล้องมาดูใกล้ๆกล้องมาดูใกล้ๆ
ตัดเผ็ดครับตัดเผ็ด
เฮียก๋วยเตี๋ยวยายนอมกูอวสานเลย
ตัดเผ็ดครับตัด กลิ่นพริก
ต่อไปตาคุณต่อไปตาคุณ
มาเลยครับ ผม
ไป
ตาลครับเจ็ดช้อนไปเลยครับพอละพอละพอละ
น้ำตาลตรงกี่ช้อน
โอ
ช้อนเดียว้ โอ้ยตูนพริก
ใส่เยอะๆเด้อ
นะครับน้ำตาลในตูนหนึ่งช้อนแต่พริกของมันสี่ห้าช้อนใช่ไหม
หนึ่งช้อน ครับ
พริกห้าช้อนใส่
ใส่เยอะๆเลยใส่เยอะๆเลยน้ำตาลอ่ะเออ
อ่ากูใส่มึงนี่วะ นะฮะ
เยอะๆเลย
หนึ่งช้อนกูจะใส่ไงก็ได้กูเป็นคนใส่ไม่เกี่ยวไม่มีการสั่งดิ หนึ่งช้อน
คนเลยคนเลยครับมนุษย์ครับมนุษย์
อะไรมนุษย์
คนครับ
นี่เป็นไงต่อไป
น้ำปลา
น้ำปลาตาหน่อไม้นะฮะสปอนเซอร์ตาหน่อไม้เข้ามาฮะกินแต่เด็กๆมาปล่อยชุบลืมป่ะ
ชูชูชุบเย้คุณลุงครับคุณลุง
กูอีกแล้ว เราจะตวงเป็นช้อนนะน้ำปลาเนี่ย
ครับ
เราตวงเป็นช้อนนี่นะเข้าใจไหม
ครับ
โอเคมาเรามาดูได้กี่ช้อน ฮึบ
กี่ช้อนครับ เจ็ดช้อนครับโอ้โห
โอ้ย
เจ็ดช้อนครับ
ดูตูนใส่น้ำปลาเจ็ดช้อนครับ โอ้
เต็มช้อนหรือครึ่งช้อน
เต็มช้อนดิ
โอ้
น้ำปลาเจ็ดช้อน เป็นไตอ่ะกี่เซตเป็นไตอ่ะ เอากูจะเต็มขนาดนั้นเลยนี่
ก็หนึ่งเดี๋ยว
ฮะ
เปิดออกมา
มึงเปิดได้ไงวะ
หมุนไง
เยดโดมึงแม่งเก่งวะฮะน้ำปลาเจ็ดช้อนครับกูว่ากูตายแน่ฮะน้องๆโอ้เปิดแล้ววะ
เกือบหกเกือบหก ช้อนที่สองครับ
โอ้ เปิดประทุนอย่างงี้นี่
สองครับ
สอง
โหไตแดก
สามครับ
สาม สี่แม่งเจ็ดช้อนเลยนะ
สี่ครับ
โอ้ทำลายกูเกิน
ห้าครับ โอ้โห หกครับ
อันสุดท้ายเอ
เจ็ดครับเจ็ดช้อนครับ
อ อ่าห้าช้อน
ห้าช้อนโอ้โหดีกว่าเจ็ด
มาตุนไทยกูดิเดี๋ยวกูใส่ให้อ่ะเท่าไหร่นะ กี่ช้อนนะ
ห้าครับ
ห้าช้อนนะฮะ ห้าช้อนนะหนึ่ง
เดี๋ยวไปลุงนี้
เยอะเลยเราน้อยไปเออเรื่องเจ็ด
สอง สาม
สาม
เต็มช่อง
สี
ห้า
อ่าคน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 
ไปแดง
มนุษย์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  ต่อไปเร็วเลย <laughs> นี่กูแถมไม้เฉยนะเนี่ยจริงๆมันเขาไม่ได้ใส่กันหรอก มา อันนี้นะเว้ยตวงเป็นช้อนเหมือนกัน
อืม
กรรมการมาชิมนะฮะว่ารสชาติของเราเป็นไงกรรมการเราอยู่ด้านหลังนะฮะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
มาต่อไปมึงชอบใครจะได้ใส่ซอสหอยนางรมตามแม่ครัวมา ตึงตึงอืมไปหมุน หมุนครับซอสหอยนางรมครับ
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ เอ๊ะห้าไปดิ ห้าครับผม อ่า
เยอะมากทุกคน
ไม่น่านึกถึงตอนกินเลยว่ะ
โอ้โห
อ่าหนึ่งช้อนกูให้แค่นี้พอ เท่าไหร่ห้าช้อนใช่ไหม
สอง ใช่
สองอ่ะ
น้ำลายแตก
สามอ่ะ เฮีย
สี่
สี่อ่ะ ห้าอ่ะพอทำนี้พอ
ห้าห้าพอ
ต่อไปตากู
เดี๋ยวต้องคืนเดี๋ยวต้อง
ต่อไปตาผมนะฮะเราจะได้สายซอสหอยเท่าไหร่ไปมาดู ฮึบ แล้วมาเฮ้ยช้อนเดียว โอ้โห
อะไร
สามช้อนครับ
โอ้โหแม่ง
สามช้อนผมโยนสามช้อนผมโยนแค่สามช้อนนะฮะน้องๆน้องๆน้องๆอ่า
เอ๊ผมใส่ครับผมใส่ครับ
ลืมลืมเฮ้ยใส่เองก็ไม่ได้ หนึ่ง
จัง
พอพอเมื่อกี้กูใส่มึงหน่อย สามช้อนเด้อ ใจไหม
สอง
ตั้งใจเหลือเกิน
สามพอ
อ่าพอพอพอ
อุ้ยหกหกเดี๋ยวหกเดี๋ยว
ต่อไป เสร็จละ รสชาติรสสองสีแตกต่างกันไหม หือดู ต่อไป <laughs> พร้อมกินยัง
ครบแล้วครับ
อ่า
รุ่งอีกแล้ว
หยิบไป
ชิมน้ำก่อนอันดับแรกครับ ปีน้อง
ไอ้เหี้ยยัดโด <laughs> สำลักอะไรเรากินพร้อมกันมาเรากินพร้อมกันนี่ อ่า สามสองหนึ่งเอ้ยแต่กล้องนับให้ดินับให้ดิ
สาม สอง หนึ่ง
ของกูกินได้อ่ะ ของกูกินได้อ่ะ หน้าตา ดูหน้าตาดิ นะลองชิมรสชาติมันดิ เอาให้หมดนะเว้ย ซื้อมาแล้วเปลืองตังค์
โคตรฉุนอ่ะ
เปลืองตังค์เอาให้หมดนะเว้ย ใครไม่หมดวิ่งรอบบ้าน เฮียของแม่ตุ๋นมันโคตรเฮีย <laughs> นะ ทำไปสอง สดน้ำเลยทีนี้ มาสดน้ำ <laughs> คำอีกทีนึงอย่ายอมพี่อ่ะแต่กล้องนับดินับดิสามสองหนึ่ง
สาม สอง หนึ่ง
อ้าวอุ้มน้อยเกินดูเลย เออเร็ว สามสองหนึ่ง
สาม สอง หนึ่ง
กินไม่ได้แล้วอ่ะ
ตับครับทุกคน
อืม เย็ดลูก เฮ้ย
กินได้
มันใส่ตากล้อง มา
โอ้ยอย่าเถอะ
มา
มาชิมครับมาชิม
มามันใส่ตากล้องไว้อ่ะชิมสองชามเลยตากล้องอ่ะ
ฮะ ฮะ
มาเอา
โห เส้นหรืออะไรเนี่ย
เอากินเร็ว
เอาน้ำก่อน
เร็วๆเปลืองเมมอ่ะ อ่ากินสูเส้นไปเอาเส้นไป
หายเพชรชิบหาย
เอาเส้นไป เอาเส้นไป รีบกินดิอ่ะสาม สองหนึ่งครับ อืม เฮียเป็นยังไงอ่ะต่อไปของไอ้ตูนของกูยังบ่บ่เอ้ยเหลืออีกชามหนึ่งไงเหลืออีกชามหนึ่งมา
อื ม
แสบท้องอย่างกันอ่ะ
มา <coughs> แม่งสำลักพริก
เพชรว่ะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะกูเอออ่ะ
นี่พอ
สามสองหนึ่งครับอืม อ่า <laughs> ไงครับการ์ตูนครับ
แสบท้องครับ
โอเคมาโอเคครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ให้ตากล้องให้ตากล้องพูดว่าของใครรสชาติดีก่อน
คุณตูนครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยของไอ้ตูนรสชาติดีเฉยนะครับกูจะชนะสักหน่อยเอาไว้พูดไหมกูต้องชนะดิ
พี่ตูนครับ
ไอ้เหี้ย อ่ะโอเคครับก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วอยากติดตาม Facebook เดี๋ยวขึ้น Facebook ไอ้ตูนให้ด้วย Facebook ไอ้ตูนนะฮะ Facebook ของพี่นะฮะไปไปติดตามกันนะครับผม เจอกันคลิปใหม่วิดีโอหน้า